รับวิทยากรของเราคุณธนพร
อาญาพิทักษ์ครับ ธนพร อายาพิทักษ์โค้ชวาวค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ได้มาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะคะครั้งเมื่อครั้งที่แล้ว มีท่านไหนมาบ้างคะ โอ้ยินดีด้วยนะคะที่มาเป็นครั้งที่สองเหมือนวาวรู้สึกมีความยินดีมากเลยที่ยินดีที่จะมาครั้งที่แล้ววาวอยู่ข้างหลังเนาะไม่ได้มาพูดก็ทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จจนขึ้นตำแหน่ง ผู้นำบริหารนะคะก็เลย ก็ขอขอบคุณคุณครูโจ้และคุณครูหนูมากเลยนะคะที่ ให้เกียรติวันนี้ที่ ก็อย่าเรียกว่าเป็นวิทยากรเลยเนาะมาแบ่งปันความรู้นะคะในการทำงานของเรานะคะก็ มีสามขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะในการเริ่มต้นธุรกิจ เราก็ต้องรู้เรื่องสินค้าของเราวันนี้ที่วาวได้รับก็คือพูดเรื่องกาแฟ
กล้องหนูเหรอ
กาแฟพี สูตรใหม่ พีมคอฟฟี่พลัสสามสิบเก้า
เออทำให้สว่างมันอยู่ไหนวะ
in one นะคะ เป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ
ไฟไฟมันไม่มีอ่ะข้างหน้ามันอ่อนมาก
ที่บริษัทคิดค้น
เพราะเขาไอ้นั่นไง
ผสมผสานเข้ากับสมุนไพรสามสิบเก้าชนิดที่จะตอบโจทย์ทุกท่านในวันนี้นะคะ ได้ลองดื่มกันบ้างหรือยังคะท่านใหม่ วันนี้มาได้ดื่มกาแฟหรือยังคะ ยังเลยเหรอคะอ่าเดี๋ยวช่วงพักเบรกเราค่อยดื่มนะคะก็รสชาติก็อร่อยได้รับการยอมรับมากเลยนะคะว่าอร่อยนะคะทุกท่านที่ได้ลองอร่อยไหมคะ อ่านะมั่นใจได้เลยนะคะเพราะว่าช่วยทั้งระบบเลยในร่างกายที่จะดูแลนะคะ เพราะเราต้องรู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยแตกต่างจากบริษัทอื่นยังไง เราถึงจะไปแนะนำแล้วก็ ที่จะเชิญชวนเขาได้นะคะกาแฟก็คือสายพันธุ์อาราบิก้า อ่าแล้วเราก็ใช้ หญ้าหวานให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะเมื่อก่อนซูคราโลสใช่ไหมคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นหญ้าหวานแล้วนะคะ อ่านะคะเป็นสมุนไพรแล้วก็สูตรเจ นะคะเผื่อเราไปเจอคนที่ทานเจนะคะมั่นใจได้นะคะค่ะทีนี้ แล้วก็สมุนไพรทุกตัวเนี่ยค่ะ ใครได้ดื่มแล้ว รสชาติอร่อยประทับใจก็มีบอกกันมาต่อๆกันนะคะว่าเปลี่ยนไปดื่มยี่ห้ออื่นไม่ได้เลยต้องลองนะต้องลองนะคะถ้าเรื่องกาแฟเรื่องเอ่อเป็นที่สองรองจากน้ำมันเลยนะคะการตลาดทำไมบริษัทต้องมีกาแฟ นะคะเพราะอะไรสาเหตุอะไรทราบไหมคะ อ่า บริษัทเราอยู่ได้มาถึงเจ็ดปีเนี่ย ด้วยผลิตภัณฑ์กาแฟอย่างเดียว
สุดยอด
สุดยอดไหมคะ อ่าเห็นไหมคะเนี่ยถึงบอกว่ากาแฟที่ทำให้เรามีรายได้ขึ้นทุกวันนี้นะคะต้องต้องลองศึกษาให้ลึกลงไปเลยนะคะมีมนต์เสน่ห์แล้วก็สินค้าขายตัวของเขาเองด้วยเราไม่ต้องพูดให้เจ็บคอเลยนะคะและบริษัทเราก็จะมีโปรชัวร์ให้ด้วยนะคะ สรรพคุณของสมุนไพรทั้งสามสิบเก้าชนิดนี้นะคะนะคะลดความดัน ขับช่วยระบบขับถ่ายนอนหลับดีไม่ต้องกังวลนะคะใครที่มีปัญหาสุขภาพ เป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะความดันเบาหวานไขมันบางคนถามว่าดื่มได้ไหมของเราช่วยนะคะช่วยปรับความสมดุลนะคะ ขับล้างสารพิษนะคะ ทีนี้พอเรามีสินค้าแล้วเนี่ย ทีนี้ เรา ต้องรู้จักผู้บริโภคด้วย ใครคะที่ขายยากมากเลยอะ ผู้บริโภค เราต้องขายคนนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเราขายคนนี้ได้รับรองคนอื่นๆง่ายมากเลย ใครคะใครตอบตอบได้ อ้าวเก่งค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำตอบนะคะก็คือตัวเราเองนะคะตัวเราเนี่ย ต้องต้องข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน ว่าสินค้าเราเราต้องมั่นใจว่าดีจริงหรือเปล่านะคะที่เราจะไปนำเสนอคนอื่นเนี่ยเราได้ลองแล้วหรือยังเรามั่นใจ เนี่ยตัวเราต้องขายตัวเราเองให้ได้ก่อนประทับใจแบบใส่เข้าไปเลยเต็มที่เลยนะคะว่าความประทับใจของเราผู้ฟังเนี่ยจะมองตาเราก็จะรู้ว่าเรามั่นใจจริงหรือเปล่าสินค้าของเราเนี่ยค่ะพอเราตัวเราเองมั่นใจแล้วเราก็ไปบอกต่อเรานำสิ่งดีๆไปให้เขา นะคะปรารถนาความปรารถนาดีของเราเขาจะรับได้เลยนะคะว่าเราปรารถนาเขาจริงๆไม่ใช่จะมาขายมาหลอกขายนะคะแล้วก็เราก็จะมีลูกค้าอย่างต่อเนื่องติดต่อที่ดื่มดื่มเป็นประจำเลยนะคะต่อเนื่องจนยาวนานมาถึงทุกวันนี้และทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะข้อต่อไปก็คือเราต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะประสบความสำเร็จนะคะสินค้าดีแผนการตลาดดีแล้วก็เราตัวเราเองก็เป็นคนดีด้วยเนาะอ่ามีความปรารถนาอยากจะประสบความสำเร็จเพราะเราเดินหนทางนี้แล้วเราเลือกบริษัทแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องสำเร็จมาดูว่าเอ๊ะโค้ชเขาทำงานกันยังไงแล้วก็เลยมีทุกท่านมาในวันนี้ใช่ไหมคะเพราะเราอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ อ่านะคะ รับประกันได้เลยว่าถ้าเราร่วมทีมกับโค้ชโจ้โค้ชครูหนูแล้วเนี่ย จะทำให้ทุกท่านสำเร็จแน่นอนมั่นใจไหมคะ อ่านะคะวาวก็มั่นใจนะคะที่จับมือจับมือขอบคุณค่ะ ค่ะเพราะว่า มั่นใจเรามั่นใจโค้ชมั่นใจบริษัทมั่นใจสินค้าเราถึงประสบความสำเร็จขึ้นมาในวันนี้นะคะ ค่ะก็ขอทุกท่าน ประสบความสำเร็จทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ